วันนี้เราจะมาทำหมูชาชูจากผงปรุงเทพของเรานะคะ เริ่มนะคะจากการที่เรานำหมูสามชั้นมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่นำผงปรุงเทพของเรานะคะ มาโรยลงไปในหมูสามชั้น เพื่อเป็นการให้หมูสามชั้นชาชูของเราเนี่ยได้ซึมซับนะคะ รสชาติได้ดีกว่าการทำหมูชาชูโดยทั่วไปเลยค่ะ ผงปรุงเทพของเราเนี่ยนะคะ ก็มีเครื่องเทศที่มีรสชาติดับกลิ่นคาวของหมูได้ดีมากๆนะคะ เราก็จะทำการนวดเพื่อให้ซึมซับเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ให้ด้านในและด้านนอกของหมูชาชูเราเนี่ยมีรสชาติที่หอมเครื่องเทศของปรุงเทพค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำหมูสามชั้นเราที่นวดด้วยผงปรุงเทพเรียบร้อยแล้วมาม้วน ให้เป็นหมูชาชูแบบนี้เลย นี่ง่ายๆจากนั้นเราก็ใช้เชือกแบบนี้นะคะ มามัดเลยค่ะ หมูชาชูที่มัดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้แค่จะทำสองแบบเลยนะคะ จะเป็นแบบหมูชาชูกรอบและก็หมูชาชูนุ่ม ตั้งน้ำไว้ให้เดือดนะคะ จากนั้นนำผงปรุงเทพของเราเทใส่ลงไปเลยค่ะ ที่เหลือจากที่เราใช้เมื่อกี้นะคะ แค่ใช้หมูที่จะทำหมูชาชูสองกิโล นำใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นรอหมูให้นุ่มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ต้มครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวแค่จะตักออกหนึ่งชิ้นนะคะ ไว้สำหรับทำชาชูกรอบ แค่จะขอแต่งสีสักนิดนึงนะคะ ด้วยซีอิ๊วดำหนึ่งช้อน ปรับสีอย่างเดียวนะคะ ไม่มีผลกับรสชาติหรือกลิ่นเลยค่ะ นี่แล้วเราก็ต้มต่อไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หมูชาชูของผงปรุงเทพเสร็จแล้ว เราก็นำมาหั่น แล้วก็ไปท็อปปิ้งกับอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นข้าว มาม่า ราเมง หรือเส้นอะไรที่เรามีอยู่ตามบ้านนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชาชูจากผงปรุงเทพของเรานะคะ ลองทำดูค่ะ บะหมี่หรือจะเป็นข้าวนะคะ ใส่ชาชูที่ทำจากผงปรุงเทพของเราได้เลยจ้า